สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา เล่าประสบการณ์นะครับ ในการที่ทำช่อง YouTube จนสามารถประสบความสำเร็จในการเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ผมทำอยู่สรุปง่ายๆก็คือมี 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ มีความเชื่อมั่น ว่าตัวเองสามารถ ที่จะทำสำเร็จ นะครับ จนสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ด้วยความเชื่อมั่นนี้ นะครับทำให้ผมมี ความมุมานะนะครับ ว่าเรามีความสามารถที่ต้องทำให้สำเร็จ ผ่านเกณฑ์ในการสร้างรายได้นะครับ 2นะครับ ผม ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างต่อเนื่อง ไม่ ลดละนะครับ ไม่ย่อท้อนะครับ ทั้งเช้ากลางวัน กลางคืนนะครับ หมั่นลงคลิปแล้วก็มีการ พบปะเพื่อนๆทางไลฟ์สดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ มีความต่อเนื่องนะครับ 3ก็คือทำแบบมีความสุขนะครับ อันนี้เน้นนะครับแบบมีความสุข เพราะการที่เราทำแบบมีความสุขเน้น จะทำให้เรามีพลังที่จะทำคลิปทำคอนเทนต์นะครับ ทำเพื่อมอบ พบปะเพื่อนๆมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ให้กับทุกๆคนแบ่งปันกันนะครับ มีอะไรก็แนะนำกัน อันนี้ด้วยความปรารถนาดี เราก็มีความสุข ปรารถนาดีให้คนอื่นมีความสุข แล้วเราจะมีกำลังใจทำนะครับ ครับ ก็ มีอยู่3ข้อนะครับที่ผม ได้ใช้เป็นแนวทางในการทำคลิปมาจนเปิดสร้างรายได้ได้จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เป็นความภูมิใจของตัวเองนะครับ ที่สามารถเปิด ช่องแล้วก็มีสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้ววันหลังผมจะมาแบ่งปันอีกนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับนะผมได้พบกันใหม่นะครับ